Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะ สุค่ะ ตอนนี้สุก็ถึงฝรั่งเศสแล้วนะคะ หลังจากที่นั่งเครื่องมาเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงเศษๆนะคะ ก็ฆ่าเวลาโดยการดูหนัง ฟังเพลง กินนอนนะคะ <laughs> กลิ้งไปกลิ้งมาก็พอดี ถึงที่หมายพอดีนะคะ และหลังจากที่เมื่อยบนเครื่องมาพอแล้ว ตอนนี้ก็ยังมาเมื่อยและปวดหัวกับ นี่ไปดูกัน การจราจรที่นี่ไม่ต่างจากบ้านเราเลยค่ะ ติดมาก คงเป็นเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าเป็นช่วงที่คนเริ่มออกจากบ้านไปทำงานนะคะ ก็เลยจะมีปัญหาเรื่องการจราจรนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เห็นไหมรถติดมากเลย นี่ออกมาตั้งนานแล้วยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ แล้วยังไงเจอกันนะคะ เดี๋ยวสุขอตัวไปทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้รถติดปวดหัวมากเลยค่ะ แล้วยังไงจะเก็บภาพสวยๆที่ฝรั่งเศสไปฝากเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ